อยากสร้างรายได้จากคลิป reels ง่ายกว่าที่คิดนะคะทุกคน มีผู้ติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน คน หรือไม่ถึง ห้าพัน คน ยอดวิวคลิปไม่ถึง หกหมื่น นาที ไม่ผ่านเกณฑ์การตั้งค่ารับดาว ไม่ผ่านเกณฑ์โฆษณาในสตรีม แล้วจะสร้างรายได้จากคลิป reels ได้ไหม ตอบเลยว่าได้นะคะ ทุกข้อที่กล่าวมาไม่เกี่ยวกันเลยกับคลิป reels คลิป reels ก็คือคลิปสั้น ไม่เกิน หนึ่ง นาทีครึ่ง เกณฑ์การผ่านการสร้างรายได้จาก reels ง่ายกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ แค่เราขยันลงคลิปลงอย่างสม่ำเสมอ และเป็นคลิปที่น่าสนใจ มีประโยชน์ เข้าตา Facebook เขาก็จะเลือกเรา เราก็จะได้รับคำเชิญ ให้ยอมรับโฆษณาขึ้นระหว่างคลิปของเรา แล้วเราก็จะได้รายได้จากคลิป reels นั่นเองค่ะ ไม่เกี่ยวกับจำนวนผู้ติดตาม ไม่เกี่ยวกับยอดวิว ไม่เกี่ยวกับนาทีที่รับชม รู้อย่างนี้แล้วจะรออะไร รีบไปทำคลิปลงกันเลยนะคะ ตัดต่อง่ายๆ เรียวๆ และที่สำคัญยังไม่ต้องใส่เพลงนะคะ จะได้ไม่ติดปัญหาลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำคลิป reels คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เรามาเรียนรู้และหารายได้จากคลิป reels ไปด้วยกันค่ะ